แม่ว่า
เบลลี่ได้อะไร ทำไมตุ๊กตามันตัวใหญ่จังเลย ไหนเพื่อนดูหน่อย เบลลี่ มันคืออะไรเดี๋ยวมาดูหน่อย ได้อะไรมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่พี่บาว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 
ใหญ่ยังจะคาบเนาะลูกเนาะ
เป็นการเล่นตุ๊กตาของเขา เบลลี่เฟิร์นเล่นด้วย มาดูสิดูสิดูสิอู้ขาด มาดิมาดิ let's go let's go มันขาดแล้วเหรอเบลลี่ จี้ ได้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 เฮ้ย เราจะไปแย่งเขามา ลองไปแย่งดูนะ เบลลี่ เบลลี่ ตัวใหญ่เท่ากันเลย ตัวใหญ่เท่ากันเลย วิธีการเล่นของเขา เราไปแย่งมานะ <laughs> เล่นด้วย ให้เฟิร์นเล่นด้วยเบลลี่ โอ้ หวงไหม เบลลี่